สวัสดีครับ Weekend เจอนี่ มาพบกับคุณนะครับ กับผมบุรินทร์ เหมทัตนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเรากันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองและคนรอบข้างนั่นก็คือการอยู่กับบ้านอย่าออกไปไหนบ่อยนะครับ อย่าออกข้างนอกบ่อย หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องออกข้างนอกก็อย่าลืมว่าต้องมีหน้ากากอนามัยหรือแมสพกติดตัวรวมไปถึงเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะยัง work from home อยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ยังมีข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับ มาฝากคุณกันเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนั่นเองนะครับ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมว่าเรามาพักกับข่าวเครียดๆกันดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันแบบอย่างเต็มที่แล้วก็ใกล้ชิดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ ไปชมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มาพร้อมกับความสวยงามและความน่ารักจากทีมสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในคืนดวงจันทร์เต็มดวงที่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นั่นก็คือภาพที่คุณเห็นนี้ก็คือภาพดวงจันทร์ปรากฏเต็มดวงที่อยู่ตำแหน่งใกล้โลกที่สุดในรอบปีที่ระยะทาง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ อันนี้ถ่ายได้จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และนอกจากได้ภาพดวงจันทร์เต็มดวงสวยๆแล้วเนี่ยก็ยังมี prop ประกอบเป็นการโพสท่าทางน่ารักน่ารักคล้ายกับกำลังฉีดยาให้กับดวงจันทร์ด้วยเหมาะสมกับสถานการณ์ตึงเครียดเป็นการบรรเทาจากสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งพลังบวกต่อกันและกันผ่านดวงจันทร์นั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางเพจของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ยังชวนให้ทุกคนนะครับใครที่ได้ถ่ายภาพดวงจันทร์เต็มดวงนะครับในเวลาเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในภูมิภาคต่างๆที่แตกต่างกันก็อาจจะมีบรรยากาศหรืออาจจะมีภาพประกอบที่แตกต่างกันนะครับแต่เมนหลักก็คือดวงจันทร์เต็มดวงที่ใกล้โลกมากที่สุดนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าบางสถานที่อาจจะน่าเสียดายนิดนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเรานะครับเพราะว่าคืนที่จันทร์ใกล้โลกมากที่สุดคืนนั้นนะครับปรากฏว่ามีเมฆมากเลยทีเดียวแล้วก็ฝนตกเนี่ยก็ถือว่าทั่วพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็เกือบทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็เลยทำให้หลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถสังเกตการณ์แล้วก็ยากต่อการบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวได้นะครับแต่ก็ยังไงก็ตามนะครับก็ยังมีสมาชิกเนี่ยของเพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับได้มีการส่งภาพเข้าไปแชร์กันเป็นระยะระยะเลยทีเดียวแต่ใครที่อยากจะเข้าไปชมว่ามีภาพไหนบ้างนั้นนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นาริตสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั่นเองครับ ถ้าพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ขยะนี่ก็ถือว่าอยู่ในลำดับต้นๆก็ว่าได้ที่ส่งผลต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนนะครับว่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคนถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตกับขยะจากฝีมือมนุษย์ออกมานั่นเองนะครับ ภาพนี้อย่างที่คุณเห็นก็คือภาพเหยี่ยวเรดไคท์ในซัฟโฟกของประเทศอังกฤษนะครับ ที่ถ่ายได้โดยช่างภาพที่ใช้ชื่อบน Facebook ว่าแชทบราวน์นะครับ ก็ทีแรกเขาคิดว่าเหยี่ยวเนี่ยกำลังจับเหยื่ออยู่นะครับ เป็นภาพธรรมชาติที่น่ารัก แต่เมื่อซูมดูอีกทีหนึ่งเนี่ยพบว่าสิ่งที่เหยี่ยวจับนั้นก็คือแก้วกาแฟนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เลยมีการแชร์เรื่องราวนี้ผ่าน Facebook เพื่อที่จะสร้างความตระหนักของปัญหาขยะที่ตกค้างอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสัตว์ต่างๆนั่นเองและนี่ก็ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์จากปัญหาขยะพลาสติกที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อมอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการทิ้งขยะไม่ถูกที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยกันลดการสร้างปริมาณขยะโดยการใช้ซ้ำ แล้วก็มีการเก็บแยกขยะทิ้งลงถังขยะเพื่อป้องกัน สิ่งปนเปื้อน แล้วก็ป้องกันที่จะขยะเหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมในภายหลังได้ครับและปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้นะครับ ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ แน่นอนใครที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งปันนะครับ โดยการบริจาคโลหิตได้นะครับ เนื่องจากขณะนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ทางสภากาชาดไทยและโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยกำลังขาดเลือดเป็นอย่างหนักเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือเนี่ยครับในการบริจาคเลือดก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย หรือภาคบริการโลหิตแห่งชาติตามภูมิภาคต่างๆ โรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศนะครับ หรือหน่วยงานไหนถ้าต้องการจัดบริจาคโลหิตอย่างเป็นหน่วยงานนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้นะครับ โดยมีสองรูปแบบให้เลือกก็คือ หนึ่ง จัดหน่วยเคลื่อนที่ไปรับบริจาคโลหิตที่หน่วยงานหรือองค์กรของท่านเลยนะครับ ก็ เขามีวงเล็บนิดนึงนะครับว่าขอที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับ สอง ก็คือเป็นการเดินทางมาบริจาคเป็นหมู่คณะณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไปได้ที่งานจัดหาผู้บริจาคโลหิตนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองห้าสอง หนึ่งหกสามเจ็ด ในวันและเวลาราชการนั่นเองนะครับ ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินี้ยังยืนยันว่ายังคงรักษามาตรการความสะอาดและความปลอดภัยอย่างเข้มข้น ดังนั้นก็มั่นใจได้นะครับว่าคนที่บริจาคโลหิตทั้งผู้ให้และผู้รับเนี่ยจะมี ผลเลือดต่างๆเนี่ยปลอดภัยปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอนครับ นอกจากเลือดของผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงดีแล้วนะครับพลาสมาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หายแล้วนะครับสามารถที่จะนำกลับไปทำเป็นยารักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อใหม่ได้อีกต่างหากด้วยนะครับงานนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยานะครับคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้ขอเชิญชวนผู้ป่วยโควิดที่หายแล้วนะครับมาช่วยกันบริจาคพลาสมารอบสองเนื่องจากพลาสมาที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับจากที่มีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากคุณสมบัติที่จะสามารถบริจาคพลาสมาได้มีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือขอเป็นเพศชายก่อนนะครับสองผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วและพำนักอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่เดินทางสะดวก สาม แน่นอนนะครับว่าจะต้องรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบสี่ วันและมีผลตรวจเลือดเป็นลบแล้วนะครับ สี่ ออกจากโรงพยาบาลกักตัวอยู่บ้านรวมกันแล้วครบ ยี่สิบแปด วัน ห้า ก็คืออายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี หก น้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป เจ็ด สุขภาพแข็งแรงดีนะครับใครที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคพลาสมาต้องลงทะเบียนทางออนไลน์เท่านั้นนะครับและเจ้าหน้าที่นี่ก็จะติดต่อเพื่อนัดหมายในการคัดกรองรายละเอียดต่อไปสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายังมีผู้ป่วยจำนวนมากรอการช่วยเหลืออยู่นะครับใครที่มีทั้งสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจอยากจะบริจาคโลหิตก็ได้หรือใครที่เคยเป็นผู้ป่วยแล้วก็หายดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามารถบริจาคพลาสมาได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาสำหรับ Weekend เจอนี่ แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้านนะครับอย่าออกไปไหนโดยไม่จำเป็นนะครับเป็นการหยุดเชื้อเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างของเราคนในครอบครัวของเรานั่นเองจะได้ปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันนะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องราวดีๆก็สามารถมาแบ่งปันกันในรายการ Weekend เจอนี่ กันได้นะครับโดยส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Fanpage ของ บุรินทร์ เจอนี่ นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามลาคุณไปก่อนครับสวัสดีครับ